ประกันเงินออมกับประกันมรดกแตกต่างกันยังไง มาฟังกันค่ะ ประกันเงินออมจ่ายเบี้ยสูง คุ้มครองสั้น ลูกค้าสามารถเลือกจ่าย หก ปี สิบสอง ปี หรือ ยี่สิบห้า ปีก็ได้นะคะ ที่สำคัญของประกันเงินออมเนี่ย เขามีเงินปันผลคืนให้ลูกค้าทุกปีนะคะ ส่วนประกันมรดกจ่ายเบี้ยถูกถูกมากๆเลยค่ะ คุ้มครองวงเงินสูง ลูกค้าสามารถเลือกชำระ สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีก็ได้ แต่คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีเลยค่ะ สิ่งที่เหมือนกันของสองแบบประกันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อแบบประกันสัญญาเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกัน ห้าสิบ โรคร้ายแรงค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ระหว่างประกันสุขภาพกับประกัน ห้าสิบ โรคร้ายแรงแตกต่างกันยังไงค่ะ ส่วนวันนี้แอมมี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอมมี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ